ก็วันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่อง Solo Leveling นะครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ถามมาว่า เราจะสามารถรับชมคลิปเก่าได้ทางไหน ช่องสารดี Channel ไปไหนแล้ว และเราจะทำคลิป Solo Leveling ต่อไหม วันนี้ผมก็จะมาตอบ สาม หัวข้อนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าคลิป Solo Leveling มีลิขสิทธิ์ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ คือการที่เราแอบเอาของเขามาพากย์แอบเอาการ์ตูนของเขามาพากย์มันก็เป็นความผิดของเราอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเขามีสิทธิ์ทุกอย่างในการที่จะแจ้งแบนคลิปหรือปิดช่องของเรา และตอนนี้มันจึงทำให้ช่องสารดี Channel ของเราได้ถูกปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และผมก็ได้พยายามหาวิธีหาทางออก เพื่อที่จะทำยังไงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อีกใจหนึ่งผมก็ไม่อยากทำแล้วนะครับ เพราะว่าเขาได้เตือนเราแล้วว่าเราแอบเอาลิขสิทธิ์ของเขามาทำแต่เราก็ยังหน้าด้านทำอยู่ โอเค งั้นก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ คือตอนนี้ผมได้เปิดเพจแล้วก็ลองทดลองลงคลิปไปประมาณ สี่ห้า คลิปของ Solo Leveling นะครับ มันก็สามารถลงได้แล้วก็ยังไม่ถูกแบนสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากดูก็สามารถกดไปที่แฟนเพจได้นะครับ โดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ และตอนใหม่ๆ ถ้าผมทำผมก็จะทำลงช่องนี้ แต่จะลงแค่ สองถึงสาม วัน จากนั้นผมก็จะลบคลิป แล้วก็จะนำไปลงที่เพจให้เหมือนเดิม และสำหรับช่องสาระเลวของเรา ผมก็จะหาการ์ตูนที่ผมอ่านแล้วคิดว่ามันสนุก มาทำลงเรื่อยๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ และอีกคอนเทนต์หนึ่งคือผมอยากทำเกี่ยวกับการเล่นเกมกับเพื่อนๆในกลุ่มประมาณเนี้ยครับ ตีป้อมบ้างยิงหัวคนบ้าง รีแลกซ์หลังจากทำงานมาเหนื่อยๆ ก็เป็นโปรเจกต์ของอนาคตนะครับ ไว้เราค่อยว่ากัน ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะมาบอกเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ